นี่นะฮะตัวของ Mask Rider Build ของเรานั่นเอง ง้อชื่อของสูตรผสมเคมีของเขาแหละเออ ถ้าอ่านไม่ออกก็ดูภาพได้นะเหมือนผมนี่แหละอ่านไม่ออกก็ดูภาพเอารายละเอียดดีแล้วก็น้ำหนักเนี่ยกำลังดีไม่ได้ดูงองแงงเบาไปนะครับนะต้องค่อยๆดึงค่อยๆดึง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับเข้าสู่รายการ Grand B Review นะครับผมผมก็จะมารีวิวตัวของ งานฟิกเกอร์จากค่าย SHF Figuarts นะครับเป็น ตัวของ Mask Rider Build นั่นเองนะครับ
ค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว
เนี่ยไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของพี่ผมคนหนึ่งนะฮะที่รู้จักกันนะเขาได้ส่งงานตัวเนี้ยมาให้ผมรีวิวมันไม่ใช่มือหนึ่งนะครับเป็นของที่ได้แกะทำการแบบเล่นอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะมันก็ยังสภาพดีอยู่นะครับผมเป็น Mask Rider Build นั่นเองนะครับบอกตรงๆเลยนะฮะว่า Mask Rider ตัวเนี้ย <laughs> ผมดูน้อยมากนะฮะไม่ได้ดูแบบถึงขั้นติดตามแบบติดตามจ๋านะฮะก็ดูแบบผ่านๆนะครับเป็นตัวที่มันดูอาจจะคล้ายๆ Mask Rider Double นะครับเพราะมันจะตัวมันเองจะมีสองสีนะมันจะเป็นเหมือนส่วนผสมกันระหว่างสอง สองสูตรอะไรเงี้ยตัวของ Mask Rider Build มันจะเล่าเรื่องของกฎฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นเหมือนผงฟิสิกส์อะไรของเขานั่นแหละนะตามเนื้อเรื่องประวัติคร่าวๆนะที่ผมรู้มานะครับก็คือพระเอกที่เป็น Mask Rider Build เนี่ยเขามีชื่อว่า คิริวเซนโตะนะครับเขาเป็นคนที่ ความจำเสื่อมนะเปิดมาตอนแรกที่ผมดูแล้วก็เป็นนักฟิสิกส์ที่เก่งมากๆคนหนึ่งนะครับคอยออกไปตามหาเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยอืมนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องคร่าวๆที่ผมได้ดูมานะครับอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับการดีไซน์ตัวของ Mask Rider Build เนี่ยเป็นการที่เขาใช้ความเป็นฟิสิกส์อะความเป็นแบบเออคณิตแบบเออพิทาโกรัสอะไรอย่างเงี้ยออกมาเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยๆนะในการแบบเล่นกับความเป็นไรเดอร์เนาะเออที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวก็คือตรงที่ ตัวนักแสดงอะไรเงี้ยเขาอาจจะดูมุ้งมิ้งไปหน่อยแล้วก็ตัวของเข็มขัดอะไรเงี้ยในการแบบรวมของที่เขาเอามาใส่กับเข็มขัดมันต้องหมุนเนี้ยหมุนกึกกึกกึกมันดู <laughs> นะบางคนก็อาจจะชอบนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับโอเค พูดคร่าวๆกันไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะดูตัวงานกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากหน้ากล่องนะครับหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Rider Build นะครับเป็นตัวของสินค้าเลยนะ ไม่ใช่ตัวของเป็นภาพโปรโมท เป็นตัวของสินค้าที่อยู่ในกล่องจริงๆ แล้วก็เอามาถ่ายภาพนะครับ ให้เป็นแบบเป็นโพสต์หน้าเป็นโพสต์แบบนี้นะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยมุมซ้ายก็จะเขียนเป็น Bandai นะครับผมก็เจ้าเดิมเนาะแล้วก็ SHF Figuarts นะครับ Action Figure Best Selection นะครับ ไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปของตัวสินค้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเล็กๆหน่อยนะ ยืนโพสแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะก็จะเป็นรูปแบบเปลี่ยนโพสนะ แต่ว่าก็จะคล้ายๆกันนะครับผม โอเค ไปดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นรูปของสินค้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็บวกกับ artwork นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะเขียนเป็นเอ่อชื่อสินค้าจากป้ายของไทยนะ เป็นป้ายจัดจำหน่ายของทางประเทศไทยนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี warning คำเตือนครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนมากก็จะมีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมอังกฤษอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยนะครับผม ไปดูกันเลยแม่ออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า นี่นะฮะ ตัวของ Mask Rider Build ของเรานั่นเองว้าไงสองสีนะฮะ เออ ลืมบอกไปนะ ร่างนี้เขาจะมีชื่อว่า Rabbit Tank Form นะครับผม ก็คือตัว Rabbit ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ Tank ก็จะเป็นตัวเอ่อสีน้ำเงิน เป็นชื่อของชื่อของสูตรผสมเคมีของเขาแหละ เออ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคู่มือการเล่นนะครับผม ก่อนจะเล่นในทุกๆชิ้นงานของทุกอย่างก่อนที่เราจะเล่นหรือว่าก่อนที่เราจะทำอะไร เราต้องอ่านคู่มือก่อนนะครับ มันก็จะมีบอกว่ามีมือที่ให้มากับแพ็คมีกี่คู่อะไรเงี้ย แล้วก็มีวิธีการหมุนการเล่นกับเข็มขัดหรือว่าการอะไรเงี้ย เออ ถ้าอ่านไม่ออกก็ดูภาพได้นะ เหมือนผมนี่แหละ อ่านไม่ออกก็ดูภาพเอา แต่ขอให้ดูก่อนนะครับ คู่มือสำคัญมากๆ โอเค เราไปเปิดดูเลยแฟบมาอย่างนี้นะฮะอืมเราค่อยๆหยิบนะฮะ ไม่ใช่ของตัวเอง อะไรที่มันไม่ใช่ของตัวเองนี่ต้องแบบค่อยๆเป็นพิเศษนะครับ ก็มือมือมือนี่เล็กมากนะฮะ ต้องค่อยๆหยิบออกมาโอเค เรามาดูตัวของที่เขาให้มาเป็นตัวของ Mask Rider Build แล้วก็จะมีมือที่เป็น action ต่างๆเนาะ ข้างสีแดงเนี่ยจะมีอยู่สี่ สี่มือก็คือสองคู่ แล้วก็ตัวสีฟ้าก็จะมีแค่สามมือนะฮะ รวมกับตัวที่ติดอยู่กับตัวเนาะ สีแดงจะได้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปเจาะดูรายละเอียดทีมาดูคร่าวๆกันก่อนดีกว่านะฮะ ผมไม่เคยเล่นงาน SHF Figuarts เลยนะครับ ก็เคยเห็นผ่านๆมาแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเล่นเป็นแบบ เคยผ่านมืออะไรเงี้ยไม่เคยเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวแรกที่เคยได้จับเลยนะฮะจุดเด่นผมผมมองว่าเป็นเรื่องของสีนะ เรื่องของสีอะไรเงี้ยมันมันดูเป็นสีเมทัลลิก สีแบบประกายมุกสะท้อนแสงนะโดยเฉพาะตรงช่วงตานะครับ ตรงตานี่จะใสกิ๊กเลยสวย แล้วก็พวก detail รายละเอียดอะไรเงี้ยก็ดูดูลึกมีระยะดีนะครับ โอเค เป็นงานอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้กองแกงนะครับ แล้วก็จุดขยับเนี่ยดีมากด้วยนะครับ ไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวประมาณสัก ห้านิ้วครึ่งหกนิ้วได้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดดีแล้วก็น้ำหนักเนี่ยกำลังดีไม่ได้ดูงองแงงเบาไปนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูเจาะรายละเอียดกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็ตัวของงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมลูกเล่นเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงเข็มขัดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ มันก็สามารถหมุนได้ครับอย่างนี้ <laughs> เหมือนในในในตัวซีรีส์เลยนะครับ ก็คือมันจะหมุนได้อย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือเป็นการหมุนแบบ คนส่วนผสมสูตรเคมีนั่นเอง แล้วก็จะเป็นการดึงตัวเนี่ยตัวของส่วนผสมนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรตัวของแท้งนะฮะตัวของแท้งก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้เนาะเป็นเป็นส่วนผสมที่เขาใช้เขย่ากึกกึกกึกอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอันนึงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของ นะต้องค่อยๆดึงนะค่อยๆดึง โอเคครับผมดึงออกมานะตัวของแท้งกับ Rabbit นะครับ Rabbit จะเป็นสีแดงเนาะใสๆอย่างนี้นะครับ ตัวรายละเอียดก็จะแบบ เล็กจิ๋วนะครับ เวลาจะแกะออกมาหรือว่าจะ เอาใส่เข้าไปเนี่ยต้องแบบ ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแบบมันเล็กมันเล็กมากดูดู อันนี้คือเมื่อกี้ผมดึงออกมาแล้วมันกระเด็นนะก็เลยต้องแบบไปเก็บมาก่อน ก็ยังไงก็ถ้าใครมีที่บ้านนะคะแล้วก็เล่นตรงเนี้ยเราให้แบบระวังกันด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวผม เสียบมันกลับเข้าไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปดู เรื่องของจุดขยับกันเลยนะครับผมตัวหัวเนี่ยเป็นบอลจอยนะฮะสามารถแบบ หมุนได้อย่างนี้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมโอเคตรงแขนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นตัวเกาะนะฮะต้องระวังตัวเกาะนิดนึงนะครับเวลาจะเลื่อนแขนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะครับผมแล้วก็ มันจะขึ้นได้สุด สุดแต่ว่าต้องแบบได้เก้าสิบองศาแต่ว่าเราต้องระวังเรื่องตัวเกาะมันจะไปขูดกับสีตรง ตรงไหล่นะฮะมันจะขึ้นมาประมาณประมาณนี้อ่าแล้วก็จะเป็นช่วงต้นแขนตรงนี้นะครับหมุนได้อย่างนี้เลยอ่า นี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตรงข้อศอกนะครับข้อศอกนี้จะเป็นแบบ double joint นะครับสามารถแบบ บิดเข้ามาแนบชิดได้อย่างนี้เลยนะครับมันจะเป็นสองต่อเนาะบิดมาอย่างนี้แล้วบิดมาอย่างนี้อ่าแต่ว่ามันจะติดช่วงต้นแขนตรงนี้นะครับมันก็เกือบๆจะถึงแหละก็ได้เยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอืมอีกที่หนึ่งก็จะเป็น ตัวของข้อมือนะครับ ข้อมือก็จะประมาณนี้ครับ หมุนได้แบบ อิสระเป็นบอลจอยเหมือนกันนะครับ หมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย เหมือนกันนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ เหมือนกันเลย ตัวแขนอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของเข็มขัดนะ เข็มขัดนี้ก็ เลื่อนได้อิสระนะครับ ผมอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนะฮะ โอเค อันนี้จะเป็นที่ใส่ พวก สารอะไรของเขาแหละ แล้วก็ตรงขานะครับ ขาก็กางได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ระวังเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้สีมันจะไปขูดกับขานะครับ ก็เวลาขยับอะขยับได้ แต่ว่าเราต้องระวังมันจะขูดด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ กางได้ประมาณนี้นะครับ อืมอืมแล้วก็ ตรงเข่าก็จะเป็น double joint เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ อ่า ได้ประมาณนี้ แล้วก็ตรงเท้า เออ หมุนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตรงปลายเท้านะฮะ ลงชึบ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 อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันเลยครับปึ๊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 บโอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง detail กันดีกว่านะฮะ detail ตรงหน้าเนี่ยมีความใสนะครับ ตรงตรงช่วงตานะฮะ มันก็จะเป็นจุดเด่นของงาน ชิ้นนี้เลยนะครับ มันจะมีความเล่นกับแสง ถ้าเกิดว่าเอาไปใส่ตู้ไว้แล้ว ถ้าเกิดบ้านใครมีแสงอะไรเงี้ย มันจะดูสวยมากเลยนะครับ แล้วก็บวกกับสีของตัวเนี่ย มันมันมันเรืองแสงด้วย เป็นสีของแบบ เมทัลลิกอะไรเงี้ย มันมันแล้วมันดูสวยนะครับผม รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะตอนเล่นเนี่ยอาจจะหักได้นะฮะถ้าเกิดใครเล่นรุนแรงเนี่ยเพราะว่ามันมันแหลมนะปลายมันแหลมแล้วมันมันก็สูงด้วยนะครับ ถ้าเล่นเนี่ยควรระวังนิดนึงนะฮะโอเค แล้วก็ไปดูตรงขาขานี่ก็จะมีแบบ detail ที่แตกต่างกันนะครับผม ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรล้อรถถังอืม ก็เหมือนเป็นชื่อร่างนะเป็นแท้งอะไรเงี้ยอืมฝั่งนี้ก็จะแบบ มีความสามารถนะใน ซีรีส์ที่ดูกันนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบ สีแดงปกตินะฮะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่าโอเคก็ดูสวยดีนะครับดูแบบ รายละเอียดลึกดีนะครับก็เป็นงานที่เล็กแต่ว่ามีแบบเขาเรียกรายละเอียดดีมีความสีสดสวยนะครับก็ไม่แพ้งานแบบ สิบสองนิ้วเลยนะครับก็ดูแบบดูดีอ่ะดูไม่ได้แย่แล้วก็ ใครที่แบบว่ามีทุนทุนทรัพย์พอนี่ก็แนะนำให้ซื้อนะครับถ้าใครที่ชอบบิวแล้วก็แบบ มองหาของสะสมบิวอยู่ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานเป็นทางเลือกได้นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผม อืมๆเออลืมลืมบอกนะครับมือที่เขาให้มาเริ่มจากตัวของ Rabbit ก่อนนะอ่าจะเป็นมือแบบ นี้นะครับก็จะมีแบบกำ กำอย่างนี้นะกำแบบหลวมๆนะฮะ อืม มือแบบกำหลวมๆอืม แล้วก็เป็นมือแบบ ชี้ๆหน่อยนึงอืมประมาณนี้นะฮะ อ่าโอเค ประมาณนี้แล้วก็ จะเป็นมือกำนะครับอันนี้กำแน่นเลยเอาไว้สำหรับแบบต่อยอะไรอย่างนี้แหละ อืมก็ประมาณนี้รายละเอียดดีนะครับรายละเอียดสวยเลยสำหรับการทำมือมา ค่อนข้างจิ๋วพอสมควรนะครับใครเล่นงานนี้ต้องเก็บดีๆอย่างระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนสีน้ำเงิน ก็จะมีอย่างนี้นะฮะจะมีแบบ อ่าเป็นอารมณ์แบบชี้ๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ เป็นกำกำแน่นเป็นกำมือกำแน่นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่แบบติดกับติดกับตัวของฟิกเกอร์นะฮะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนะฮะสำหรับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค โอเคครับก็เมื่อกี้ก็ได้ดูรายละเอียดกันไปเกือบจะครบถ้วนแล้วนะครับพวกจุดขยับพวกรายละเอียด detail อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับงานชิ้นนี้นะครับของตัว Mask Rider Build งาน SHF Figuarts นะครับก็เป็นตัวที่ผมมองว่า สวยงานดีรายละเอียดดีนะครับแต่เสียดายว่ามันมันมันอาจจะดูตัวเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับงานคุณภาพแบบมี detail มีสีการลงเนี่ยเขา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 ใส่ใจรายละเอียดตรงนี้ได้ดีนะครับก็เล็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ ดีมากๆนะครับผมตัวของบิวเองเนี่ยดูเด่นดีแหละดูสวยดีมันก็มีความแบบแปลกใหม่นะฮะแล้วก็แบบ จะว่าไงดีมันก็ มองมองมองอย่างเงี้ยมันก็มันก็ดูสวยดีนะแต่ว่ามันก็แอบคล้ายๆกับดับเบิลอ่ะ <laughs> ผมผมก็ยังมองว่ามันคล้ายๆกับดับเบิลอยู่นะครับมันก็โอเคมันก็สวยนะครับผมก็อย่างนี้แล้วกันโดยรวมตัวงานเนี่ยผมมองว่าสวยถ้าใครเป็นแฟนๆของ Mask Rider Build หรือว่าชื่นชอบในตัวของ Mask Rider Build อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเชียร์ให้เก็บนะครับผมก็ นะฮะลองไปหาซื้อกันได้นะครับราคา ตามที่ผมไปเจาะตลาดดูเนี่ยตัวของ Mask Rider Build จะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะไม่ไม่น่าจะเกินพันห้าแล้วก็น่าจะไม่ต่ำกว่าพันหนึ่งร้อยอ่ะน่าอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะฮะอยู่ที่แต่ละร้านที่หานะครับก็ลองลองไปหาดูกันได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ผมด้วยนะครับที่ได้ส่งงานตัวนี้นะครับมาให้ผมได้รีวิวนะครับผมก็ขอบคุณพี่เขามากๆเลยนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอันนี้เป็นแบบสำคัญมากๆเลยนะครับกำลังใจในการทำคลิปผมนะผมจะพยายามทำคลิปออกมาให้แบบว่า สม่ำเสมอนะฮะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรอีกก็ไว้รอติดตามดูนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม